เดี๋ยวนะคะพี่อ้อหากลับหน้าจอไม่เจออีกแล้ว นี่ ตอนนี้ผู้โดยสารก็กำลังเดินทางเข้ามานะคะเยอะแยะเลยเห็นไหม รถเข้า สามทุ่มแล้วพี่อ้อยังไม่ได้นอนเลยสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ร้านก็ยังขายดีอยู่นะ นะคะรถก็ยังเข้าเรื่อยๆนะ ก็ยังมีรถตู้เข้านะคะ รถแท็กซี่อยู่ตรงหลังร้านพี่อ้อนะเพื่อนๆ ไหมคะ ยังไม่มีใครเข้ามาดูพี่อ้อเลยพี่อ้อก็อัดคลิปไว้นะคะเหมือนเราอัดคลิปไว้เนาะ ก็ตอนนี้ก็จะมีรถบางพีนะคะที่ ก็ยังมีรถลำปางเข้ารถเมืองเลยเชียงคาน รถดึกๆก็มีเข้ามาอยู่นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อได้ กดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อได้บ้างนะคะ จะได้รู้ ว่าเดินทางมาหมอชิตต้องทำยังไงนะคะ
นี่ฝากกุญแจรถมาให้พี่สงกรานต์หน่อย
ไปไหนมาเนี่ย
ฮะมาเปลี่ยนรถกับเขา
ไปไหนมา
น้องจะไปชุมพรไง
แล้วเอารถอะไรไป
น้องเอารถกระบะไปเอารถเก๋งมาเปลี่ยน
ไลฟ์สดอยู่
ฝากไว้ให้แกหน่อย
พรุ่งนี้เช้าพี่อ้อทำงานนะ
ก็เดี๋ยวแกก็มาเนี่ย
แล้วทำอะไรแล้วไม่ได้ขายของแล้วไง
ขายแม่ขาย
ก๋วยเตี๋ยวไก่อะก็ขายดีจะตายแล้วทำไมถึง
เปล่าว่า
ทำจับอะไรให้มันแบบจับให้มันอยู่สักอย่างหนึ่งไม่ใช่จับไปจับมา
ก็น้องก็ขายมาลัยกับใบอยู่ ก็แบบว่า
อ๋อ แล้วถ้า เขาโพสอะไรนักหนาปัญหาชีวิตมันเยอะจังเลยเนี่ย
นั้นมันสมควรไหมดูเนี่ยที่น้องไม่อยากเจอวันก่อนมาจากเมืองนอง แล้วมันสมควรไหม ลูกค้าที่มา ลูกค้าที่มา
แค่นี้ เยอะเนาะบางทีอ่ะ
ก็เนี่ยน้องก็จะไปชุมพรใช่ไหม มันก็ว่า ทำไมมึงรีบไปนักใช่ไหมอะไร น้องก็ไม่รู้จะฝากกุญแจไว้ที่ใครก็เลยมาแวะฝากไว้ที่นี่ ไม่รู้มันเข้ากันนะ
โอเคเดี๋ยวพี่อ้อก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะว่า ก็ สี่ทุ่มแล้วก็คนก็ยังวุ่นวายกันอยู่นะคะที่หมอชิตอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วย กดติดตามกันไว้นะคะมาหมอชิตต้องรู้ต้องติดตามพี่อ้อนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ๆก็สวัสดีไม่มีเหตุผล